สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยในงวดของวันที่สี่นะคะ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชม ก็ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันนะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ก็ลงให้นะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ก็มาตัวเจาะตัวเน้นนะคะ เข้าเจ็ดสี่กับสามห้านะคะพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะน้องแอดลงให้สูตรเดียวนะคะ วิ่งลูดที่สามนะคะ ก็เข้าไปในนอยพิเศษห้าสามนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาชมนะคะของวันนี้กันเลยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมแนวทางวันนี้นะคะ โชคดีปังๆรวยๆนะคะ แล้วก็ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขนะคะ ทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ตัวเด่นของเราเด่นที่ศูนย์ แล้วก็สอง แล้วก็ ห้านะคะพี่ๆวันนี้นะคะ ท่านใดชอบวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ วันนี้เน้นไปที่ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้านะคะ แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์นะคะ ห้า หนึ่ง ห้า สอง แล้วก็หนึ่ง สองนะคะ พี่ๆสำหรับตัวเน้นของเรานะคะ ตัวกันนะคะ กันไปที่ศูนย์ สาม เมื่อวานนี้ก็มาชุดกันนะคะ พี่ๆวันนี้ก็ไม่แน่นะคะ แล้วก็ ศูนย์ สี่นะคะ พี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ สามตัวเม็ดเดียววันนี้นะคะ ก็จะเป็น สอง ศูนย์ ห้านะคะพี่ๆท่านใดชอบอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ก็ตามนี้นะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายสำหรับฮานอยในวันนี้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่น้องแอดลงแนวทางพี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ